สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ มาลุยกันต่อครับกับสายเหนียวฮะ เดี๋ยวนี้ครับมารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ วันนี้ครับเรามีเหรียญมหาอุดนะครับวาระเก้ารอบหลวงปู่อิ่มมาแบ่งปันให้พี่นะครับ มากมายหลายรายการกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวพี่นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันนะฮะ รายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับนะครับ รายการที่หนึ่งครับขอนำเสนอเป็นรายการนี้พี่ชายนี่ครับเนื้อลมดำลงยาชมพูนี่ครับรายการนี้ครับหน้ากากสตะในรายการนี้ฝังเพชรที่มือฮะสวยๆเลยพี่เลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งเลขแม่ทัพฮะรายการนี้ผมขอสองร้อยแปดสิบบาทครับเลขหนึ่งเลขแม่ทัพพี่หน้ากากนะฮะนี่หน้ากากสวยๆเลยนะครับนะหน้ากากเงินแท้นะครับแล้วรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะพี่จัดสร้างเพียงแค่เก้าองค์นะนี่ครับหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรพี่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่หนึ่ง รายการที่สองครับรายการนี้มาเนื้อลมดำพี่เลข code number หมายเลขสิบเก้าครับลงยาฟ้าหน้ากากชุบทองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่รายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับมาเป็นเนื้อสัตตะซาตินนะครับเลข code number หมายเลขสองนะฮะหมายเลขสองเลยเอ่ยพี่นะเลขสองตัวสักครู่นะพี่นะเลข code number หมายเลขสองตัวพี่นี่ครับโอ้พี่พี่ไปดูเอาดีกว่าดีครับรายการนี้ครับนะลงยาจีวรนะครับและก็ลงยาอ่าด้านหลังนี่ครับนะนี่รายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับเอาอย่างนี้ครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับใครรับคู่นะครับองค์ไหนสองร้อยยี่สิบบาทองค์ไหนสองร้อยสี่สิบบาทวันนี้ผมจัดให้โปรโมชั่นพิเศษให้ผมให้คู่ละสี่ร้อยยี่สิบบาทอ่านี่ฮะผมขอแค่ องค์ไหนสองร้อยสี่สิบผมขอคู่อ่าสี่ร้อยยี่สิบนะครับผมขอสี่ร้อยยี่สิบลดไปให้ประมาณหกสิบบาทนะครับต่อมาครับรายการที่สี่ รายการที่สี่มาเป็นกระไหลทองพี่นะเลข code number หมายเลขสองแปดนะครับกระไหลทองรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่กระไหลทองรายการที่สี่นะครับลดได้เฉพาะองค์ที่สองอ่าองค์ไหนสองยี่ผมลดให้คู่ละสี่ร้อยองค์ไหนสี่ร้อยอ่าองค์ไหนสองร้อยสี่สิบผมลดให้คู่ละสี่ร้อยยี่สิบนะครับนะลดมาให้หกสิบบาทส่วนองค์ไหนสองร้อยห้าสิบนี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะยกคู่นะครับผมให้สี่ร้อยห้าสิบนี่ลดไปให้ห้าสิบนะครับตามนี้นะพี่นะลองเลือกชมดูนะครับ ต่อมารายการที่ห้ารายการที่ห้ามาเป็นชุบทองพี่นี่เลข code number หมายเลขแปดด้วยครับชุบทองหน้ากากเงินแท้นี่ครับรายการนี้นะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะสองร้อยแปดสิบบาทยกคู่ห้าร้อยไปพี่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทยกคู่ห้าร้อยนะครับนำลดไปให้หกสิบนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่หกนะครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนเลข code number หมายเลขยี่สิบหกครับรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่หก รายการที่เจ็ดมาเป็นลงยาเขียวครับเนื้อมหาชนวนเหมือนกันพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบสามรายการนี้รายการที่เจ็ดครับเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาครับรายการที่แปดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์รายการเลข code number หมายเลขสี่ได้หน้ากากเงินฮะหน้ากากเงินผมขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่นะครับเป็นรายการที่เก้า รายการถัดไปเป็นรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับพื้นน้ำเงินนะครับนี่ฮะเลข code number หมายเลขสิบครับหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทสำหรับรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบครับรายการที่สิบมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยเลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะสำหรับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับมาเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับน้ำเงินนะครับลงยาจีวรนะครับเลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบสองเนื้อทองแดงรมดำลงยาลายเสือครับเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อรมดำนะครับเลข code number ยี่สิบสี่ลงยาส้มทึบหน้ากากชุบทองครับรายการนี้สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเนื้อสตะซาตินนะครับนะเลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับลงยาพื้นส้มคลุยพื้นหน้ากากนะครับชุบเงินพี่ชายนี่ฮะรายการนี้ครับแบ่งปันให้สองร้อยสี่สิบบาทครับสำหรับรายการที่สิบสี่นะฮะ รายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อนวะครับนะฮะลงยาแดงหน้ากากองค์พระเป็นเงินนะครับลงยาจีวรหลังเป็นพระปิดตาชุบเงินลงยาเลข code number สิบแปดครับนี่ฮะหน้ากากเงินนวะนะองค์นี้นวะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบห้าต่อมารายการที่สิบหกครับสิบหกรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาหน้าหลังเลข code number หมายเลขห้าครับธงชาติหน้าหลังพี่หน้ากากเป็นหน้ากากเงินแท้นะครับนะลงฝั่งอ่าลงยาจีวรครับนี่เงินแท้รายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับสำหรับรายการที่สิบหกนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนชุบสองกษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลขสิบสามรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทครับลงยาแดงนะฮะแรงฤทธิ์นะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยาไล่สีนี่ครับนี่ด้านหลังนี่ครับนะนี่ด้านหลังลงยาพระปิตาลงยาแดงในเลข code number สองสามฮะรายการนี้ผมขอสองร้อยแปดสิบบาทครับนี่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะกระไหลเงินนี่ลงยาหน้าหลังเลยสวยมากไม่เหมือนเนื้อเงินเลยรายการที่สิบแปดนะครับต่อมารายการที่สิบเก้ารายการนี้กระไหลทองครับเลข code number สิบแปดลงยาเหลืองครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดงองค์พระชุ่มเงินครับแล้วก็ลงยาด้วยนะครับเลข code number ยี่สิบห้าครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ยี่สิบครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาพื้นม่วงหน้ากากสตะเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยสี่สิบบาทครับนะฮะต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับลงยาหน้าหลังเลยนะฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับเลข code number เลขสิบครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมาเป็นกระไหล่ทองนะพี่นะเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้นะลงยาน้ำเงินสวยๆครับรายการนี้นะครับนี่ นะครับรายการยี่สิบสามนะครับเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่นะครับต่อมาครับรายการยี่สิบสี่ครับมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเลข code number สิบหกหน้ากากสตะนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการยี่สิบสี่นะครับต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการนี้เป็นกระไหล่เงินนะครับชุบเงินลงยาเหลืองนะครับเลข code number หมายเลขสิบแปด สิบสี่นะครับนี่รายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยสี่สิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการยี่สิบหกรายการยี่สิบหกเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารชุบเงินลงยาดำนะครับหน้ากากชุบเนี่ยฮะนี่สวยๆเลย ก็เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะโลหะลงยาเขียวหน้ากากเงินนะครับนี่หลังเป็นพระปิตาชุบเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์สิบ สิบเก้านะครับนี่ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับรายการ ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบแปดมาเป็นกระไหล่ทองลงยาชมพูพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสามครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยสี่สิบบาทนะครับสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการยี่สิบเก้านะครับองค์นี้นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับหลังจานมือนะครับเลขโค้ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนี่ครับรอยจานมือนะนี่รอยจานมือปู่นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามสิบฮะรายการสามสิบรายการนี้เป็นฉากล็อกเก็ตเหมือนกันครับพี่ชายด้านหลังเป็นจานมือนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลนะครับรายการนี้ก็เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นเนื้อนวะโลหะโลหะนะครับลงยาขาวพี่ชายนี่ฮะ สวยๆเลยนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบมาพร้อมกรอบนะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สามสิบสองฮะ อ๋อเลยเป็นพี่นะเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดนะรายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะนี่ เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสองครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากองค์เงินแท้นะครับหน้าหลังพระปิตาองค์เงินเหมือนกันเลขโค้ดเบอร์สิบสี่ครับรายการนี้เงินแท้หน้าหลังเลยนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบรายการที่สามสิบสองครับ รายการที่สามสิบสองมาเป็นกระไหลเงินนะครับนะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะรายการที่สามสิบสามนะพี่นะโทษทีรายการที่สามสิบสามนะเอาไปพี่นะสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับรายการที่สามสิบสี่นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อสัตตะพื้นฟ้านะครับเนื้อสัตตะพื้นฟ้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเนื้อนี่ ชุบเงินนี่รายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับต่อมาครับรายการต่อไปเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาหน้าหลังพิเศษเลยพี่ชายนะครับนี่ฮะหน้ากาก สองเค ด้วยนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่สามสิบห้านะครับต่อมารายการที่สามสิบหกรายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งหน้ากากเงินนะฮะซาตินลงยาจีวรนะครับหน้ากากเงินแท้นะพิเศษเลขโค้ดในเบอร์นะครับนะหนึ่งถึงเก้าจะเป็นฝั่งเพชรซีเซติดปอกปลายปอกกระบอกปืนนะครับเราเลขโค้ดเบอร์มาเลยห้ารายการนี้เอาไปพี่สองร้อย หกสิบบาทพอพี่นะฮะสองร้อยหกสิบบาทพอพี่รายการที่สามสิบหกนะครับบอกเลยว่าทีเด็ดทางนั้นพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้เลยตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ